อืม สีสันน่ารับประทาน
ทุกอย่าง
แมลงวันเยอะไป สวัสดีค่ะ ลูกเพจจ๋า ใครเข้ามาแล้วมากินข้าวด้วยกันก่อนจ้า อันดับหนึ่ง เที่ยงยังไม่เที่ยงแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วนี่คือข้าวเช้าของทีมพี่ช่างนะคะ เพราะว่าวันนี้ทีมช่างซ่อมบ้านน้องตู้เซฟยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย แล้วทำงานท่ามกลางแดดร้อนประมาณ สามสิบเก้า องศาทุกคนแบบสู้มากนะคะ ได้ยินเสียงแอดไม่เอ่ยใครได้ยินเสียงนะคะ กดคอมเมนต์หน่อย กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้แอดหน่อยนะคะ กดหนึ่งหน่อยถ้าเสียงชัดเจนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูกับข้าวก่อนว่าวันนี้เราทำอะไรกินกันบ้าง อันนี้โรงครัวทำเองหมดเลยนะคะ โดยนำโดยแม่บ้านทีมเพชรเกษมนะคะ พี่พีทคนสวยของเรา
อุ้ยขอบคุณค่ะ โอเคมากินข้าวด้วยกันนะคะ
<laughs> อ่ามากินข้าวค่ะลูกเพจค่ะ วันนี้เรามีไข่เจียวนะคะ อันนี้ของลุงอู๊ดไม่มีน้ำมัน แล้วนี่ค่ะหน่อไม้หมกหม้อ
ยอดอร่อยมากชิมแล้ว
ผักลวก อันนี้ผักชาวบ้านเอามาให้นะคะ อ่า ชาวบ้านแถวนี้พอรู้ว่าทีมลุงอู๊ดเนี่ยมาสร้างบ้านเขาก็เอาผักที่มีตามบ้านหรือว่าถ้าเราต้องการอะไรเนี่ยไปไปอ่าไปเก็บบ้านเขาเขาก็ให้แบบไม่คิดเงินเลยนะคะ เดี๋ยวไปขออนุญาตไปเรียกช่างก่อนนะคะ กินข้าวจ้า น่าอร่อยมากใช่ค่ะ อร่อยนัวไม่กลัวใครค่ะ กินข้าวเที่ยงกันจ้า ตอนนี้ลุงอู๊ดก็ยังไม่พักนะคะ เพราะว่างานหน้างานยังไม่เสร็จ ตอนนี้กำลังอ่ะลงถังน้ำนะคะ ที่ห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเราก็จะทุบทำใหม่หมดเลยนะคะ
มาอีกหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดินท่อฝั่งมานี่เลยเดินท่อใหม่เลยจากนู้นมานี่เลย
นี่นะคะ อันนี้เรากำลังทำอะไรคะลุงอู๊ด
เอ่อทำห้องน้ำใหม่ คือบ่อเกลอะของเดิมที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นตะกอนดินจนตื้นเขินหมดแล้ว
อืม
เหลือแค่ปอกเดียวเองไม่เพียงพอเวลาลาดก็จะลาด
ค่ะ
ฮะ
ไม่ลง
อ่า
ก็เลยกลบทิ้งแล้วก็
ฮะ ดูแล้วเนี่ย
ขุดใหม่ฝังใหม่
พอไหม
แล้วก็ใส่ถังแซก
อืม
ไม่ใช่
นี่
ให้ได้มาตรฐาน
ดูความยาวพอไหม
นี่คือบ่อถังบอกเลย
ใช่บ่อเกลอะด้วยแล้วก็บ่อซึมด้วย
อ่า อืม
นะครับทั้งทั้งเกลอะทั้งซึมแยกแยกน้ำแยกเนื้อ
อ่า
อ่าแยกน้ำแยกเนื้อให้มันถูกหลักวิชาการ
ตอนนี้เรายังไม่ทีมช่างยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย สิบเอ็ดโมงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทานอย่างหน่อย
กับข้าวพร้อมมากค่ะ
อ่าแป๊บหนึ่ง
นี่มาเรียกนะคะลุงอูถ้าไม่มาเรียกก็คือไม่ไม่หยุดนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวห้องน้ำกับตัวอาคารมันก็จะต้องทำควบคู่กันไป
อ่า
นะครับ ลุงวุฒิประเมินแล้วว่าให้มันได้เวลาที่มันเหมาะสมเสร็จพร้อมกัน
อ่า
นะตรงนี้เดี๋ยวก็จะกั้นรั้ว
ใช่ค่ะ
เวลาน้องตู้เซฟมันโตขึ้นสักหน่อยหนึ่งเวลาน้องเดินเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะได้ อ่าไม่มีใครเห็น
ค่ะ
อืม
นี่นะคะ ให้ทุกคนจำภาพตอนบ้านหลังเดิมไว้นะคะ แล้วอีกเก้าวันนะคะ บ้านน้องก็จะเปลี่ยนไปนะคะ หกชีวิตก็จะได้มีบ้าน อยู่บ้านหลังเก่าแต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ใช่ไหมคะน้องตุ๊กตาม อันนี้ทีมช่างนะคะ ก็ลงไปเลย เอาบ่อ เอาท่อนะคะ ลงไป เขาเรียกว่าอะไรบ่อ แดดร้อนมากค่ะลูกเพจตอนนี้ แล้วเมื่อกี้ลุงอุ๊ดก็ได้
ขอขอ
ขอห้ามฝนตกไปแล้ว แต่มันก็มืดมานิดนึง แต่ว่าไม่ตกนะคะมืดทำให้ร่ม
ใช่ ใช่
ทำให้อากาศ
จะให้ไปตกที่อื่นก่อน
ใช
ให้ไปตกรอบๆนี้ก่อนตรงนี้อย่าเพิ่งตกนะขอให้ทำบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตกให้ชุ่มฉ่ำ
่ อืม ใช่ อ่า ลุงอุ๊ดบอกว่าขอให้ทำบ้านให้เสร็จก่อนค่อยตกนะคะ
เอาอีกไหมดินพอไหมพอนะโอเค
อ่ะ เดี๋ยวเราพาพี่ช่างไปกินข้าวกันก่อน
เดี๋ยวพอวางเสร็จเอาถังลงก่อนเลยแล้วก็ย้ายเอียงวางย้ายเอียงแล้วก็เอาน้ำใส่เปิดน้ำทิ้งไว้เลยก่อนที่เราจะเอาดินกลบไม่นั้นถังมันจะบี้ลุงโอ๊ตเองก็ไม่ได้เป็นวิศวกรก่อสร้างหรอกนะครูพักรักจำทั้งนั้นเลยลูกเพจสาธุด้วย
<laughs> สาธุค่ะ
อ่าไม่ไอ้นี่ต่อเอียงไว้นู่นใช่ไหม
อันนี้นะคะก็เป็นการวางบ่อเกลอะใหม่นะคะ เพราะว่าแบบเดิมเนี่ยมันทำขุดตื้นมันก็เลยจะทำให้มีปัญหาในอนาคต
เราหันเลยไม่ได้เหรอ เราหันให้ตรงเข้าหันเลยไม่ได้
ลุงอุ๊ดก็เลย เอาท่อใหม่บ่อเกลอะใหม่มาลงให้เลย
อ่าเราก็ต่อเอียงอ่ะเพราะว่าน้ำมันไปง่ายกว่า
เพื่อจะได้ใช้ในระยะยาวนะคะ
อ่าอย่างนี้เลยโอเคแล้วเดี๋ยวเราใส่ข้องอไปไปหาบ่อซึม
ใช่ค่ะ ลูกเพจขาเราจะกั้นรั้วให้แบบแข็งแรงแล้วก็
ตรงไหม
กันไม่ให้เพื่อความปลอดภัยของน้องๆดีกว่า เพราะว่าบ้านนี้มีผู้หญิงนะคะ เยอะแล้วก็น้องก็กำลังโตน้องตู้เซฟกับน้องมันนี่นะคะ ก็กำลังโตลุงอุ๊ดก็คำนึงถึงความปลอดภัยน้องๆด้วย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่แต่เดินท่อมาเส้นหนึ่งเพราะข้างหลังเนี่ยมันไม่มีน้ำเลยเดี๋ยวใส่เดินถาวรมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวฝังใต้นี้มาเลยเอาน้ำดึงน้ำมาไว้ใช้ข้างหลัง
ลูกเพจรับชมอยู่ที่ไหนนะคะ คอมเมนต์กันหน่อยฝนตกไหมแต่ตอนเนี้ยที่อำเภอนาดีปราจีนบุรีครึ้มมาแต่ลุงอุ๊ดได้ทำการจุดธูปขอเทวดาเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่ตกนะคะ แล้วก็ขอให้ไม่ตกนะคะ ไม่ใช่ว่าน่าจะ
เดี๋ยวเดินเท้าแป๊บมาเลย แล้วก็เดี๋ยวรื้อหลังคาด้วยช่วงบ่ายเนี่ย รื้อหลังคาเลย
ช่วงบ่ายเหรอ
ก่ออิฐขึ้นไปอีก ให้มันเป็นเหลี่ยมเพื่อที่จะให้มันพ้นหัว
อ่าใช่
หัวคนเนี่ยเวลาเดินเนี่ยหัวมันยังชนหลังคาอยู่เลย แล้วคนพิการน่ะตามองไม่เห็นน่ะเวลาเขาเดินคำคำมาเนี่ยหัวก็จะหม่งเข้า
อืม อืม
หลังคาสังกะสีได้
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวเราจะยกหลังคาให้สูงขึ้นหลังคาห้องน้ำเนี่ย นะแล้วก็ ก็ฉาบปูกระเบื้อง
อ่า
นะให้เรียบร้อย โอเค
ไปไปกินข้าว
ไปกินข้าวกันพักเที่ยง
พักเที่ยง
ทุกคนพักเที่ยง ทุกคนพักเที่ยง
วันนี้มีแต่กับข้าวแซ่บๆ
ทุกคนพักเที่ยง สามสิบนาที
<laughs> ลุงอู๊ดให้เวลาพี่ช่างแค่สามสิบนาทีแล้วยิ้มเลย
สามสิบนาที พักเที่ยง
โอ้โห เปียกไปหมด เอฟ ซี เจียงใหม่เจ้าร้อนสุดยอดใช่เจ้าตรงตอนนี้ก็ห้อนขนาดนักเจ้าเดี๋ยวมากินข้าวตัวกัน
ขอหัวใจรัวๆหน่อย
ขอหัวใจรัวๆนะคะให้ลุงอู๊ดหน่อยอ่ากับข้าวมาแล้ว
ว้าว มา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 
มากินข้าวตัวกันเจ้า
อุ้ยไฟฟ้ามาไฟฟ้ามา เดี๋ยวเลย
<laughs>
เขาจอดตั้งนานแล้วน่ะ
เขาจะมาดูไง
อืมกินข้าวก่อนเข้าไปหาเขามา
มาค่ะพี่ๆช่างกินข้าวเร็ว
เร็วเร็วเร็วพักเที่ยงพักเที่ยง
รีบกินข้าวขอโทษค่ะ เอาตัวไหนอะตัวนี้ก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อน
ในระหว่างทานข้าวเดี๋ยวเราถามลุงอุ๊ดไปเลยว่า วันนี้แผนของเรา เมื่อเช้าเราบอกไปแล้วว่าเราจะ
โครงหลังคา
อ่าโครงหลังคา
โครงหลังคาต้องไม่ขึ้นตรงนี้
อืมความคืบหน้าวันนี้ก็คือขึ้นโครงหลังคานะคะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงอุ๊ดใครอยู่แถว ตำบลแก่งดินสอบ้านวังรีนะคะมาเลยนะคะมาช่วย
มาเลย เก็บผักริมรั้วมาให้ลุงวุฒิด้วย
เอ อเอาผักเอาไม้มาฝากได้วันนี้ชาวบ้านเขาเอาผักมานะคะเราก็ได้ทำอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะให้ทีมทานนะคะ หน่อไม้หมกหม้ออร่อยมาก
นี่น้ำพริกกะปิ
กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เอฟ ซี จันขอบคุณค่ะ
ต้ม
ผักต้มอย่างแซ่บ
ปลาทู
หน่อ หน่อค่ะ อืมโอเคค่ะลูกเพจคะเดี๋ยวเราให้ลุงอู๊ดพักก่อนสามสิบนาทีเท่านั้นนะคะถ้าอันนี้ถ้าไม่ไปเรียกมากินข้าวก็ไม่มานะคะก็คือทำงานลืมนะเอ้ยลืมเวลาไปเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราให้พี่ๆช่างทานข้าวกันก่อนลูกเพจสามารถให้กำลังใจแล้วก็ติดตามความคืบหน้าการสร้างบ้านซ่อมบ้านน้องตู้เซฟได้ที่หน้าเพจอีจันนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่ทีมลุงอู๊ด เริ่มซ่อมหลังจากเมื่อวานเรารื้อไปแล้วแล้วก็วางแผนไปแล้วนะคะนับถอยหลังอีกเก้าวันเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันค่ะลุงอู๊ดฝากหน่อยจ้าลุงอู๊ดก็กำลังกินค่ะ
ขอบคุณลูกเพจนะครับ เราจะ ทำบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ให้เหมาะสมกับคนที่อยู่
อ่ะ
สาธุบุญให้กับลูกเพจทุกคน ทุกครั้งที่ลุงอู๊ดได้คุยกับลูกเพจ ลุงอู๊ดจะโอนบุญให้ลูกเพจทุกครั้งเพราะว่า
อืม
ทุกคน มาเป็นกำลังใจก็ได้บุญแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ